เจนนี่เผยภาพลูกสาวน้องยูจิน เรียกว่าเป็นคุณแม่ที่สวยออร่าจับมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่ตั้งแต่สาวเจนนี่แต่งงานกับหนุ่มยิวฉัตรมงคล ทั้งคู่ก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่าสาวเจนนี่นั้นตั้งท้องแล้ว สร้างความยินดีให้กับเพื่อนๆและแฟนคลับของสาวเจนนี่เป็นอย่างมาก นอกจากนี้สาวเจนนี่ยังมักจะออกมาอัปเดตพัฒนาการของน้องยูจิน ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด และทางด้านแฟนหนุ่ม ก็ยังคอยดูแลสาวเจนนี่ไม่ห่าง อีกทั้งก่อนหน้านี้สาวเจนนี่ยังได้ออกมาเผยภาพบ้านหลังใหม่ที่เจ้าตัวควักเงินสดซื้อเองเป็นจำนวนเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท เพื่อต้อนรับลูกสาว โดยแม่เกดเมื่อได้เห็นบ้านหลังนี้ต่างก็ภูมิใจในตัวของสาวเจนนี่มากๆ ที่สามารถซื้อบ้านอีกหลังสำหรับครอบครัวได้สำเร็จอีกขั้น เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งเก่งมากๆ ได้ถึงแม้ว่าสาวเจนนี่จะตั้งท้อง แต่เธอก็ยังคงทำงานอยู่ตลอด ไม่ว่าจะขึ้นเวทีร้องเพลง หรือว่าไลฟ์สด ก็ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นคุณแม่ที่ขยันขันแข็งมากๆเลยล่ะค่ะล่าสุดสาวเจนนี่ได้ออกมาเผยภาพอัลตราซาวด์ลูกสาวอายุครบ ห้า เดือน ที่เริ่มจะเห็นโครงหน้าชัดมากยิ่งขึ้น พร้อมลงแคปชั่นว่าจมูกไปทางป๊าป๊าแล้วหนึ่งยูจินน้อย และทางด้านหนุ่มยิวเองก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลูกสาวลงใน ไอ จี Story พร้อมทั้งออกปากชมน้องยูจินด้วยว่าจมูกเหมือนพ่อแล้วหนึ่ง ตื่นเต้นทั้งคุณพ่อคุณแม่และแฟนๆ ที่อยากจะเห็นหน้าน้องยูจินกันเร็วๆแล้วค่ะ พ่อแม่สวยหล่อหน้าตาดีทั้งคู่แบบนี้ เชื่อว่าน้องยูจินจะต้องเป็นสาวน้อยที่น่ารัก และเป็นที่รักของครอบครัว รวมถึงแฟนคลับแน่นอน ซึ่งตอนนี้สาวเจนนี่ยังคงบำรุงตัวเองอย่างหนักเพื่อลูกสาว เพราะว่ากลางปีนี้สาวเจนนี่ก็คงจะคลอดลูกสาวแล้วค่ะ ถึงจะยังไม่คลอดแต่แฟนคลับและครอบครัวต่างก็พากันใจจดใจจ่อรอที่จะได้พบหน้าสาวน้อยกันไม่ไหวแล้วค่ะ แถมคุณพ่อยังออกอาการเห่อลูกสาวสุดๆไปเลย